สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำปุ่มการใช้งานโปรแกรม Total Station ค่ะ ของกล้อง SOKKIA IM52 Series นะคะ เราไปดูวิธีการใช้งานในคลิปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับปุ่มการใช้งานกล้อง Total Station SOKKIA IM52 Series นะคะ ปุ่มสีแดงนะคะก็จะเป็นปุ่ม Power นะคะ ไว้สำหรับเปิดปิดเครื่องนะคะ เราจะทำการกดแช่1ครั้งนะคะ เพื่อทำการเปิดเครื่องค่ะ หลังจากเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงค่าหน้าจอหน้านี้ขึ้นมาให้เรานะคะ ให้เราทำการปรับตั้งลูกน้ำฟองกลมแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หากเราทำการปรับตั้งลูกน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม F1 โอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการหมุนตัวกล้อง1รอบนะคะ หมุนเลนส์กระดก1รอบด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเซตค่าตัวกล้องนะคะสำหรับปุ่มแรกนะคะ เป็นปุ่มรูปไฟตรงนี้นะคะ กด1ครั้งนะคะ จะเป็นการเปิดไฟหน้าจอนะคะ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะคะ หากกดแช่ไว้นะคะ จะเป็นการเปิดใช้งานเลเซอร์ค่ะ กดแช่อีกครั้งจะเป็นการปิดใช้งานเลเซอร์นะคะ หากกดสั้นๆ1ครั้งจะเป็นการปิดไฟหน้าจอค่ะ อันนี้เราจะทำการเปิดไว้นะคะ สำหรับปุ่ม Key Star ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มตั้งค่าทั่วไปนะคะ อันแรกนะคะจะเป็น Tilt Sensor นะคะ ไว้สำหรับชดเชยค่าระดับค่ะ แนะนำให้ทำการเปิดไว้ตลอดนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น Contrast นะคะ อันนี้จะเป็นปรับความเข้มของหน้าจอนะคะ เราสามารถให้หน้าจอเข้มขึ้นหรือว่าอ่อนลงได้ค่ะ Reflector ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นการเลือกระยะรูปแบบการยิงนะคะ ว่าเราจะยิงกับ Prism Sheet หรือว่า Non Prism นะคะ อันนี้เราจะกด ESC เพื่อออกนะคะ ค่ะสำหรับปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มตัวเลขกับตัวอักษรนะคะสำหรับป้อนข้อมูลนะคะ ปุ่มลูกศรเลื่อนลงนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลัง อันนี้จะเป็นสำหรับเลือกโปรแกรมต่างๆนะคะ ENT ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Enter หรือว่าตกลงเข้าใช้งาน โปรแกรมหรือว่าเมนูต่างๆค่ะ ESC ตรงนี้จะเป็นการออกจากโปรแกรมหรือว่าเมนูต่างๆนะคะ BS ตรงนี้จะเป็นการลบข้อความหรือว่าข้อมูลที่เราไม่ต้องการนะคะ Shift ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่เอาไว้สลับระหว่างตัวอักษรกับตัวหนังสือนะคะ หากเรากดฟังก์ชัน1ครั้งนะคะ กด Shift 1ครั้งจะเป็นปุ่มลัดสำหรับการเลือกรูปแบบการยิงนะคะ ให้สังเกตตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบปริซึมนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นชีตค่ะ แล้วก็กดอีกครั้งจะเป็น non prism นะคะ สำหรับปุ่ม F1 ถึง F4 ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเข้าใช้งานเมนูลัดโปรแกรมต่างๆนะคะสำหรับ F1 ค่ะ Meet นะคะ จะเป็นวัดระยะค่ะ F2 นะคะ HHV ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรียกดูค่า slope ค่าระยะราบ แล้วก็ค่าระยะแนวดิ่งนะคะ F3 ตรงนี้ก็จะเป็น0เซตนะคะสำหรับเซตค่าให้เป็น0ค่ะ ตรงนี้ F4 core ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรม coordinate ต่างๆค่ะ หากกดฟังก์ชัน 1 ครั้งนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้า 2 นะคะสำหรับหน้า 2 นะคะ F1 ก็จะเป็นเมนูตรงนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมต่างๆ ที่เราใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็ F2 ตรงนี้ทิวนะคะ ก็จะเป็นการกดเรียกดูลูกน้ำฟองกลม ฟองยาวที่เราตั้งค่าตรงหน้าแรกนะคะ F3 Headset ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการกำหนดค่ามุมองศาค่ะสำหรับ F4 EDM นะคะ ก็จะเอาไว้สำหรับการตั้งค่าหน้าเป้าหรือว่าเลือกหมวดระยะการยิงนะคะ ค่ะสำหรับโหมดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบการยิงนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบการยิงต่างๆ ได้จากตรงคำว่าโหมดนี้นะคะสำหรับ Reflector ตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถเลือกว่าเราจะยิงกับ Prism กับแผ่นชีตหรือว่า อันนี้จะเป็น Prism แผ่นชีตหรือว่า Non Prism ได้นะคะสำหรับ PC นี่ก็จะเป็นการใส่ค่าเป้า Prism นะคะ ว่าเราจะใช้หน้า 0 หรือว่าหน้า 30 นะคะ ค่ะสำหรับหน้าที่ 3 นะคะ F1 นะคะ โปรแกรม MLM ตรงนี้นะคะ จะไว้สำหรับใช้หาระยะห่างของจุด 2 จุดนะคะ F2 นะคะจะเป็น offset นะคะ ไว้สำหรับหาค่าระยะ โดยที่เราไม่สามารถนำเป้าปริซึมไปวางยังจุดๆนั้นได้นะคะสำหรับ F3 จะเป็น topo นะคะสำหรับเก็บค่าพิกัดนะคะ แล้วก็ S สำหรับ F4 นะคะจะเป็น SO นะคะ ก็จะเป็นวางผังวางหมุดค่ะ เราจะกด ESC เพื่อออกนะคะ ก็จะสลับมาที่หน้าหลักนะคะ หน้าหลักของเรานะคะ ก็จะประกอบด้วยตัวนี้นะคะ IM-52 อันนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นของกล้องนะคะ แล้วก็ SN ตรงนี้ก็จะเป็น serial number ของตัวกล้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันของตัวกล้องค่ะ Job ก็คือชื่อไฟล์งานที่เรากำลังใช้งานอยู่ในขณะนี้นะคะ ส่วน REC ตรงนี้ก็จะเป็น Record นะคะ ก็คือจำนวนที่เราสามารถบันทึกได้ในตัวกล้องนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานปุ่มต่างๆของกล้อง Total Station SOKKIA IM52 เบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้ามาชมกล้องของเรานะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number One นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ในโครงการบิโซซอยบางนาตราด 23 โทร 02-103-4542 ค่ะ และสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ TSI 998-P1 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ